แบกช้ำ หนีจากเมืองกรุงมุ่งมาบ้านนอก ตัดรักหักใจไม่ลืม ทนฝืนกินน้ำใต้ศอก เผลอใจในรักถลำ เจ็บช้ำกว่าโดนคมงอก หนีมาเหมือนมาจนตรอกลาก่อนบางกอกเมืองแมนแดนสวง เจ็บ หนัก ความรักเป็นพิษหมดสิทธิ์ประท้วง เปลี่ยนใจเหมือนเปลี่ยนมือถือ เขาตื้อจนลงติดบ่วง เขาทุ่มเงินล้านบำเรอ จนเธอกลายเป็นเรือพ่วง ทิ้งเราให้เฝ้าคอยห่วง แม่พุ่มพวงนี้ตามเขาไป จับได้เหมือนสายฟ้าฟาด พี่ข้าเสียงดังสนั่น หัวใจคล้ายโดนมีดหั่น จนดินสิ้นลมหายใจ เขาส่งข้อความมาบอก ไม่คิดหลอกลวงอะไร อยู่ต่อไป ชีวิตวิบัติขัดสน สาบแล้ว ความรักเพลิดเพลินฉันช้ำจำทน ขอให้ไปมีสุขล้ำ อย่าช้ำระกำมองมน ไปเป็นคุณนายผู้กอง ลืมรักของเราสองคน แม้ฉันหัวใจปี้ปน ยอมทนทุกตรมเดียวได้ จับได้เหมือนสายฟ้าฟาด พี่ข้าเสียงดังสนั่น หัวใจคล้ายโดนมีดหั่น จนดินสิ้นลมหายใจ เขาส่งข้อความมาบอก ไม่คิดหลอกลวงอะไร อยู่ต่อไป ชีวิตวิบัติขัดสน สาบแล้ว ความรักเพลิดเพลินฉันช้ำจำทน ขอให้ไปมีสุขล้ำ อย่าช้ำระกำมองมน ไปเป็นคุณนายผู้กอง ลืมรักของเราสองคน แม้ฉันหัวใจปี้ปน ยอมทนทุกตรมเดียวได้